ฟ้าไม่เป็นใจเลยนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ติดติดขัดขัดมาตลอด ที่บอกว่าฟ้าไม่เป็นใจเลย แต่ถ้ามุมกลับแล้วชีวิตมันเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คุณจะเฮงจะปังกว่าเดิมแน่นอน
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ ในดวงชะตาของเจ้าชะตาที่เกิดราศีสิงห์ต้องบอกว่าเป็นดวงที่ฟ้าไม่เป็นใจเลยนะคะทำอะไรก็แล้วแต่จะรู้สึกว่าติดติดขัดขัดมาตลอด บางคนนี่ล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ บางคนที่ผ่าตัดกระทันหัน แต่ก็มาถึงจุดหนึ่งที่เราคิดให้มันดีขึ้น คุณจะมาถึงจุดที่บอกว่าชีวิตมามุมที่ตีกลับนะ แล้วก็ต้องบอกว่ามาถึงจุดที่เปลี่ยนแปลง บางคนย้ายที่อยู่กระทันหัน บางคนเปลี่ยนงานกระทันหัน หรือในบางคนก็มาถึงชีวิตในในมุมหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงที่เราเหมือนบางครั้งยังปรับตัวไม่ค่อยได้ แต่ถ้าคิดในทางกลับกัน นั่นก็คือสิ่งที่ดี และในพรสวรรค์ของ เจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ อาจารย์บอกเลยว่าคุณจะใช้ช่วงเวลาแห่งวิกฤตเนี่ยพลิกตัวเองนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ ใครที่มองเห็นในเรื่องของการเดินทางต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งทำธุรกิจนะคะ ส่งออกหรือการดีลกับต่างประเทศ หรือการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันจะส่งผลในดวงชะตาที่มันจะทำได้ไปต่อได้ ในดวงชะตาของคุณนะคะ ที่มันยังรู้สึกที่ติดขัดต้องบอกเลยว่าวิบากกรรมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณที่ติดตามหรือคนที่แท้งลูกหรือคนที่มีปัญหาในเรื่องลูกหนี้คดีความคู่เวรคู่กรรมเจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณนี้ที่เขามาวุ่นวายในดวงชะตาของเรา และต้องบอกว่ามันเป็นสายสัมพันธ์แล้วก็การผูกพันมาในอดีตชาติตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าการพบเวียนมาเจอแล้วสร้างวิบากกรรม อย่างบางคนมาในแง่ของลูกหนี้ อย่างบางคนมาในแง่ของคนรักอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นในวิบากกรรมตรงนี้ คุณจะผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปในช่วงเดือนมีนาคม ค่อยๆดีขึ้นและทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น ใครที่พบรักต้องบอกว่าเป็นรักแบบนี้มีตำหนินะคะ ลักษณะเหมือนเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แต่ก็เอาละเป็นช่วงเวลาที่ดีคือจะรู้สึกถูกใจ นะคะ เป็นรู้สึกเป็นช่วงเวลาที่ดีดวงเหมือนสมพงษ์กัน คนที่ดวงสมพงษ์กันน่ะมาอยู่ด้วยกันปุ๊บแล้วมันจะมีแต่สิ่งที่ดีๆกันเกิดขึ้นทันทีนะคะ ไม่ต้องรอนาน เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่อย่าหลอกตัวเองนะคะ ทุกๆคน แล้วก็อีกเรื่องนึงในดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ เรื่องของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และใครที่สายที่เล่นเครื่องรางของขลังต้องบอกว่าช่วงนี้มูขึ้นมูเป็นจะดังนะคะ เรียกเขาจะโด่งจะโด่งดังกับเขาสักทีนะ ในเจ้าชะตาผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ใครมีบุตรบริวารนะคะ ใครที่อายุน้อยนะ ลองให้เขาไปเสี่ยงหยิบนะคะลอตเตอรี่หรือเสี่ยงทายอะไรสักอย่างนะ จะได้รับผลดี แต่อาจารย์กำลังมองว่าในชาวราศีสิงห์เนี่ยที่มองในเรื่องของการทำธุรกิจ อาจารย์กำลังเห็นอยู่ว่าคุณจะมีแนวโน้มที่มีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ให้คุณถอยใจในเรื่องของการผูกจิตอาฆาตหรือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ย้ายใจของเรามาให้มี ความเข้มแข็งก่อนนะ แต่ชั่วโมงนี้คุณยังต้องวุ่นวายกับบริวารอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัว พ่อแม่บุตรหลานที่เจ็บไข้ได้ป่วยเราจะต้องดูแลนั่นเอง เพราะฉะนั้นแต่ก็อีกแง่มุมหนึ่งชีวิตมาถึงจุดที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของราศีสิงห์นะคะ ก็ยังต้อง พึ่งในเรื่องพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้หนุนดวงไม่ให้ตกต่ำไปกว่าใคร ไม่ให้จนไปกว่าใครนั่นเอง และก็เคล็ดลับของชาวราศีสิงห์จะต้องพบเจอกับปราชญ์ นะคะ ปราชญ์ก็คือผู้รู้ บัณฑิตคือผู้รู้ คบกับคนดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นรู้จักเลือกคบคนด้วยชีวิตก็จะไปต่อได้แบบ รวดเร็วว่องไว เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีสิงห์ที่บอกว่าฟ้าไม่เป็นใจเลย แต่ถ้ามุมกลับแล้วชีวิตมันเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ คุณจะเฮงจะปังกว่าเดิมแน่นอน และต้องบอกว่า บุตรหลานบริวารจะให้โชคและมาเสริมเติมเต็มกับพลังชีวิตของคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ฝากประมาณนี้เนาะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็ทักใน ไลน์ Official แล้วกันนะคะ ตอบช้าไปบ้างขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ